ก็ในที่สุดเราก็ได้กลับมาทำคอนเทนต์ล่า rank กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งใน EP นี้เนี่ยเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือผมเนี่ยสามารถขึ้น Sil ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าบรรยากาศตอนผมขึ้น Sil เนี่ยเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับผมไป มาครับทุกคนเพื่อให้ไม่เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันที่แมตช์แรกเลยนะครับผมในแมตช์แรกเนี่ยเราได้เป็น map อย่าง Ascent นะครับผมแล้วผมก็เลือกตัวล็อกมาเป็นตัวอย่าง Sage นะครับ
Round one. Fight.
โอ้ย Sage ไอ้เหี้ย
ฟีนิกซ์นั่นเข้าเกมช้าแต่เข้ามาแบบ ม้ามืด
ทำสิ
ฮะ
ตลกแล้วมึง
ไอ้เหี้ย
Last player standing. One enemy remaining.
My ultimate is ready.
Use ultimate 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 ultimate.
Your duty is not over.
เลือกคนฮิวไอ้เหี้ยนี่เลือกคนฮิวกูอยู่ตรงหน้ามึงกูฮิวกู
เอาใช่เหรอ
They were not
เออ
ไหนมึงวะ ทิ้งไซส์เลยกู
บิ
Planting planting.
Spike planted.
อุบาทจัดไอ้เหี้ย
Last player standing.
ตัดได้อยู่ในนี้
One enemy
Back site, back site, back site, back site, last back site.
แต่มึงว่ากูไม่ได้ฝึกมาเหรอตรงเนี้ย ใช่ yes กูยังไม่ตายเนี่ยกูไม่ได้ฝึกมา
Nice.
Concentrate so.
One way, you know one way, you know one way, huh? You know one way. One market and one main. Main, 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 main สอง
โอ้ไม่ตาย
main สอง main สอง
One enemy remaining.
สวย
Last player standing.
เดี๋ยวมึงกับกูแล้ว
อ่านาย
Easy.
เพื่อนกูมึงไม่ได้แค่ซวยแต่มึงโคตรซวย ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับแมตช์แรกมาก็ทำให้เราเนี่ยบวกไปอีก 25 แต้มนะครับผมอีกแค่แมตช์เดียวเท่านั้นเราก็จะขึ้น Sil กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นเราอย่ามัวรอช้าอยู่ใหญ่ครับผมเราก็ไปต่อกันแมตช์ที่ 2 เลยครับผมในแมตช์ที่2เนี่ยเราได้เป็น map อย่าง Haven นะครับผมแล้วผมก็เลือกล็อกตัวเดิมมาเป็นตัวอย่าง Sage นะครับผมมาดูกันว่าในตานี้เนี่ยเราจะชนะได้หรือเปล่าไป
อืม
30 seconds left.
เสือกดันกูไอ้เหี้ย
Enemy down.
บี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 
Spike planted. One enemy remaining.
เป้าเหี้ยเนี่ย
Down.
Last
เฮ้ย
เฮ้ย
standing.
มานี่ได้ไงวะเนี่ย
Like you
What?
มา
Spider
Spike down, attacker spawn.
Shooting error กูเหี้ยมาก เลยหน้านี่แอคนักหนาวะ
They were not good enough.
ไม่ให้
Barrier created.
One enemy remaining.
Here.
ลาดลาดลาดโอ้ตรง
โอ้สโลเหี้ย
Spike down mid.
อยู่ไหนวะ
มิดเยอะมิดมิดมิด อยู่สปอนตัวหนึ่งอะ
One enemy remaining.
สปอน โอ้รู้มันยังไม่ได้ออกเลยเลยนะเลยนะ
แล้วก็ต่อจากคลิปนะตรงนี้นะครับผมก็จะไม่มีแมตช์หรือว่าราวต่อๆไปแล้วนะครับผมเพราะผมเนี่ยลืมกดอัดคลิปจึงทำให้เราก็ตัดภาพปฏิการสรุปผลเลยแล้วกันนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยเราก็ชนะไปได้นะฮะแล้วก็ทำให้ตอนนี้นะครับบวกขึ้นมา 24 แต้มและทำให้เราเนี่ย go to Sil 1 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นครับผมนั่นก็คือ rank re-season ครับผมจึงทำให้เราเนี่ยต้องไปกดเพิ่มอีกหนึ่งแมตช์นะครับผมเพื่อไปลุ้นว่าเราเนี่ยจะอยู่ใน rank อะไรนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็ไปต่อกันอีกแมตช์หนึ่งเลยครับผมไปเพื่อลุ้นกันว่าเราจะอยู่ rank อะไรนะฮะแต่แมตช์นี้ก็ไม่น่าเป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเล่นแมตช์แรกก็ทำให้เราแพ้เลยนะครับผมจึงทำให้อันดับของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ Sil
ไอ้เหี้ยดิแม่งเอ้
0 แต้มนะครับผมแต่
ยซิล
ในความผิดหวังเนี่ยก็ยังมีความสมหวังอยู่เพราะว่า part นี้เนี่ยเราได้ขึ้น Sil กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเข้าใกล้คำว่า Gold เนี่ยไปอีกหนึ่งระดับแล้วนะฮะงั้นก็ใน part นี้เนี่ยผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราก็มาต่อกันใน part หน้าดีกว่านะครับผมว่าผมเนี่ยจะขึ้น Gold ใน part หน้าได้หรือเปล่าก็อย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับในซีรีส์นี้นานๆที่จะกลับมาทำครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย